ลูกพระยาสุเรน เป็นผู้มีความรู้ และความประพฤติดี
เฮ้ยพีเป็นไรวะเพื่อน
ฮะ
เป็นไรวะ เห็นหน้าดูเครียด
งาน งานเยอะดิเหนื่อยนิดหน่อย
เออถ้านายเหนื่อยอ่ะเรามีตัวช่วยนะ
งั้นเราเจอกันหลังโรงเรียนนะ
โอเคเพื่อนเจอกัน พี่ผมทำไงดีช่วงนี้การบ้านเยอะมากเครียดมากเลยช่วงนี้นอนน้อยครับ
อย่าเล่นเกมมากพักผ่อนบ้าง อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ครับพี่
พี่ฝนพี่ฝนไปเล่นกันเถอะ ใช่ใช่ไปไป งั้นพี่ไปก่อนนะ
มาแล้วสินะบีม
ตัวช่วย
นี่ไงเพื่อน
แน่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 
เดี๋ยวนะจะไม่มีใครเห็นจริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครรู้หรอก
เออเออเดี๋ยวเราจุดให้นะ
โทษของยาเสพติดมีดังนี้ หนึ่ง ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม สอง ทำลายระบบประสาทต่างๆของร่างกาย สาม ทำให้เกิดภาพหลอน สี่ ทำลายสภาพจิตใจของตนเอง แล้วถ้าเกิดเราเสพสารเสพติดเหล่านี้ไปแล้ว เราควรจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงดีคะ
หนึ่ง เราควรที่จะหลีกเลี่ยงอยู่ใกล้กับผู้ที่ติดสารเสพติด สอง เราควรที่จะไปพบแพทย์และหาแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ
ค่ะ แล้วจบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็เราหวังว่าทุกคนนะคะจะคิดได้และไม่ไปทำตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนแบบเรารู้แล้วว่าบุหรี่อ่ะทำให้เราไม่ดีเว้ยงั้นเราคิดว่าเราก็จะเลิกบุหรี่แล้วล่ะ
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ